How tall are you? How tall are you? คุณสูงเท่าไหร่ คุณสูงเท่าไหร่ How tall are they? How tall are they? พวกเขาสูงเท่าไหร่ พวกเขาสูงเท่าไหร่ How tall are your siblings? How tall are your siblings? พี่น้องของคุณสูงเท่าไหร่ พี่น้องของคุณสูงเท่าไหร่ How tall are your friends? How tall are your friends? เพื่อนของคุณสูงเท่าไหร่ เพื่อนของคุณสูงเท่าไหร่ Or you can say เพื่อนเพื่อนของคุณสูงเท่าไหร่ เพื่อนเพื่อนของคุณสูงเท่าไหร่ How tall is he? How tall is he? เขาสูงเท่าไหร่ เขาสูงเท่าไหร่ How tall is she? How tall is she? หล่อนสูงเท่าไหร่ หล่อนสูงเท่าไหร่ How tall is May? How tall is May? เมย์สูงเท่าไหร่ เมย์สูงเท่าไหร่